One, two, three, come on!
ลุงกลมพาชมไผ่วันนี้มาอยู่แถบแถบกบินบุรีนะครับ ตรงนี้เนี่ยเรามาดูแปลงที่เขาปลูกไผ่ซื้อไผ่มาแล้วเราตามมาดูครับ ตามมาดูว่าเขาปลูกระยะอะไร ตามมาดูคือเขาปลูกไผ่อะไรปลูกไผ่ซางหม่นนะครับ อันนี้เป็นเป็นที่ของลูกค้าเพิ่งมาปลูกได้ไม่กี่วัน เราเรามาดูว่าปลูกแล้วเป็นสภาพยังไง แล้วแปลงนี้เป็นสภาพจากการปลูกแบบเขาเรียกใช้น้ำฝนเนาะแล้วเป็นระยะที่แปลก ซึ่งเขาบอกเราเป็นระยะที่แปลกคือระยะที่ค่อยไม่ค่อยมีคนปลูกกันเขาปลูกสองคูณสี่ไร่ละสองร้อยต้น นะครับ ปกติคนส่วนใหญ่จะปลูกเอาพูดทวนอีกทีนึงนะคนส่วนใหญ่ปลูกไผ่ซางหม่นเขาปลูกสี่คูณสี่กันก็คือไร่ละหนึ่งร้อยต้น แต่ท่านนี้ปลูกสองคูณสี่เราปลูกในท่ามกลางอะไรลองดูนะครับ ในแถบแถบนี้ก็มีนู่นยูคาครับ เห็นไหมครับยูคาเต้ไม่หมดเลยนี่นี่นี่เห็นไหมครับ นี่เป็นยูคา แล้วก็มีมันสำปะหลัง นะฮะอยู่ฝั่งโน้นก็มันสำปะหลังนะครับนู่น แต่ท่านนี้มาปลูก ซางหม่นครับ เดี๋ยวเราจะพาดูว่าซางหม่นที่เขาปลูกเป็นยังไงเรามาดูนะครับ สภาพที่ดินนะครับ นี่กำลังได้ฝนนะ ดูดิครับนี่ ดูดูดินอย่างนี้นะโอ้โหไผ่ชอบมากเลย อันนี้เมื่อกี้เราวัดแล้วนะครับ เราวัดด้วยตลับเมตรแล้ว ก็เป๊ะเลยครับสองคูณสี่ ครับ สองเมตรครับ ระหว่างต้นอย่างนี้สองเมตร ต้นต่อต้นนี้นะครับสองเมตรครับ นี่ อ่าลองมาดูดิครับแผ่นกล้องมาก็ได้สองเมตรนะครับ ระหว่างต้นนู่นเห็นไหม นี่ นะครับครับ ระหว่างแถวนี้สี่เมตรครับ นี่ ลองลองจับดูนะครับ อ้าวลองดูนี่ครับ นี่ตลับเมตรนี่มัน นี่มายันนี่นะครับ อ้าว ขนาดนี้ครับ นี่นี่สามเมตรอยู่ตรงนี้ สามเมตรตรงนี้นะ ตลับเมตรนี่มันสั้น อ้าวมาดูครับ เป๊ะเลย นะนี่ สี่เมตรครับนี่ อ่าประมาณสี่เมตรนะนี่ เห็นไหม นี่สี่เมตร ระหว่างต้น ระหว่างต้นนี้สองเมตรระหว่างแถวหรือร่องดีนะอันนี้เขาใช้เชือกครับใช้เชือกขึงเลย นะครับใช้เชือกขึงแล้วก็ลงตามนี้เลยครับนี่ นะฮะเห็นไหม อันนี้ปลูกตั้งปลูกตั้งปลูกเอียงเราก็ว่ามันก็โอเคใช้ได้นะและดูสภาพนะเหมือนไม่ตายเลยนะนี่เราเดินมาดูเราตามมาดูว่า หลังจากปลูกไปนี่ไม่กี่วันนะครับพอดีฝนมันตกนะช่วงนี้ฝนตก ตกดีมากที่กบินทร์บุรีนะครับนี่ก็จะเป็นหนึ่งไร่นะได้ทั้งหมดนะสองร้อยต้นต่อไร่ นะครับแปลงนี้นะครับเราก็คงจะมาดูแลและมาให้คำแนะนำหรือมามาเยี่ยมชมมาออดิตเรื่อยๆนะครับโอ้ดูลมแรง อันนี้ล้มเลย น้ำกัด นี่นี่ล้มซะหน่อยเลยเจ้าของเจ้าของยังไม่มานะครับเราช่วย เจ้าของยังไม่อยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย อ่าเรามาช่วย อ่าตั้งให้นะครับอันนี้ อ่า นี่ครับ แปลงนี้ ต่อไปนี่อ่าปีนี้อ่าข้างๆเขาไปปลูกมันไปแล้วแต่ต่อไปก็จะเป็นไผ่ทั้งหมดแล้วครับนี่จากที่ปลูกมันไปเดิมเนี่ยนะครับเพราะแปลงนี้มันทั้งหมดมันสิบกว่าไร่ นะครับ อ้าวก็มาดูสภาพครับนี่เรายังไม่เห็นตายเลยนะ แทบจะรอดทั้งหมดเลยครับนี่ นี่มาจาก กิ่งพันธุ์มาจากสวนเรานะครับนี่แทบรอดทั้งหมดเลยก็ว่าได้เนี่ยไม่มีตายเลยที่มองเห็นเนี่ยนะ นะครับนี่ ได้กี่วันนี่โดยประมาณนะ นี่ประมาณสิบกว่าวันเนาะดูเนี่ยเห็นไหมแตกมาแล้วนี่ ดูต้นแข็งแรงแตกนะ อย่างนี้สามารถที่จะใช้เครื่องจักรเครื่องมือพวกรถทงรถไถเข้ามาได้เลยนะครับ อ่า อ่าลองดูครับไกลๆมองไกลๆทิวทัศน์ไกลๆเป็นหลังโรงงานเนาะ นะ โอ้โหมีความเจริญนะครับมีรถไฟด้วย โอ้ดินนี้น่าน่าทำ มากเลย อันนี้ก็มีไผ่ตรงยักษ์ส่วนหนึ่งนะครับนี่ไผ่ตรงยักษ์จากเวียงป่าเป้านะมาจากเมล็ดนะ นี่นะครับ ไผ่ตรงหม้อหรือไผ่ตรงยักษ์ โอ้โหสภาพคือนี่โดนใบไหม้เหมือนกันนี่ขนาดกร้านแดดไว้บ้างแล้วนะครับแต่ก็รอดแล้วครับนี่สภาพนี้คือรอดแล้ว โอ้โหดินชื้นดีจังเลย โอ้มีพันธุ์ใหม่ครับ อันนี้คือเออเราแถมมาไม่กี่ต้นเนาะ นี่กิมซุ่งครับ นู่นมุมนู้นก็เต็มเลยเห็นไหม ใช่ดูสิครับนี่สภาพดินนะครับนี่ สภาพดินนี่คือยังมีความชื้นสูงมากครับคงจะเมื่อวานนี่ละมั่งหยุดฝนนี่ ถ้าอย่างเงี้ยรอดแน่นอนเลย นี่ก็เริ่มปลูกต้นฝนเลยครับนี่สำหรับบางท่านที่ที่ใช้น้ำฝนก็ถึงเร่งปลูกช่วงนี้นะครับ ครับอันนี้ก็ค่อนข้างโอ้มีมีมีที่ลุ่มอีกชุดหนึ่งนะครับแต่ว่าคงไม่มีปัญหาอะไร นะครับนี่เป็นช่วงแล้งๆก็ลงไปแต่นี้เวลานี้เวลาฝนมันก็แลดูว่าค่อนข้างชื้นเนาะ ครับนี่ โอ้นี่ <laughs> ดูดิครับฟอดแฟดฟอดแฟดอย่างนี้นะ นี่ <laughs> แสดงว่าชื้นมากไม่เห็นตายเลยนะ ไม่มีตายแม้แต่ต้นเดียวครับ แสดงว่าคุณภาพกิ่งพันธุ์ดีมาก นะ อ่าลองดูดิครับนี่ แปลงนี้คือป้าสมจิตนะแต่ของน้องจูน นะครับของน้องจูนนี่คือระยะปลูกซึ่งจะทำให้ได้ผลผลิตต่อไร่สูง นะครับอันนี้ก็คืออีกเท่าตัวหนึ่งเลยอีกเท่าตัวหนึ่งเลยจากเดิมเราปลูกกันสี่คูณสี่ได้หนึ่งร้อยต้นต่อไร่แต่สวนนี้ปลูกสองคูณสี่ได้เท่ากับสองร้อยต้นต่อไร่ทีนี้คำถามที่เราต้องตอบผู้คนอยู่เสมอว่าแล้วมันจะโตไหมล่ะเวลาปลูกแบบนี้ไม่มีปัญหานะครับอันนี้คือหลายท่านเนี่ยทำมาแล้วแต่ว่าคำว่าหลายท่านนี่คือคนส่วนน้อยคนส่วนใหญ่ก็ปลูกสี่คูณสี่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเรารู้ว่าเขาปลูกสองคูณสี่เนี่ยเรารีบมาเลยเพราะอยากจะเห็นนะว่าเริ่มต้นเนี่ยเขาปลูกเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยเรามาตามแล้วนะครับเดี๋ยวประมาณอีกฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเรานะครับ Nanaaphan Bamboo แล้วก็มี Facebook ของเราก็คือ Nanaaphan สวน แล้วก็เพจสวนไผ่นานาพันธุ์นะครับ กดไลค์กดแชร์ฝาก subscribe ด้วยเนาะกด subscribe อ่าบ๊ายบายครับขอบคุณที่ทุกท่านที่ติดตามนะครับเราจะมีเรื่องราวดีๆมาตลอดครับสวัสดีครับ โอ้ยมีน้องก็มี ไอ้จูนี่แหละพูด ต่อแล้ว